สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ เอ๊ะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ยังไม่รู้เด็กๆไปเตรียมหนังสือกันก่อนค่ะ เล่มสีม่วง เปิดไปหน้าที่ แปดสิบสาม แล้วก็ แปดสิบสี่ เจอหน้านี้ไหมคะ โอเค วันนี้เฉลยแล้วคุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับวิธีการลบ วิธีการลบคือการหักออกค่ะ อย่างโจทย์ข้อที่หนึ่ง โจทย์บอกว่าชัยมีเงาะแปดผล กินไปหกผล ชัยจะเหลือเงาะกี่ผล วิธีการหาผลลบ แปดลบหก หกน้อยกว่า เด็กๆเอาหกไว้ในใจค่ะ นับไปให้ถึงแปด หกแล้วก็เจ็ด แปด ดีดนิ้วมือขึ้นแล้วมีสองนิ้วใช่ไหมคะ แปลว่านั่นคือจำนวนที่เหลืออยู่ คือจำนวนสองนั่นเอง เด็กๆเติมคำตอบลงไป สรุปว่าน้องชัยเหลือเงาะสองผลค่ะ อย่าลืมไปเติมลงในส่วนย่อยด้านขวามือด้วยนะคะ แปด คือจำนวนหกนำมาบวกกับสอง เพราะฉะนั้น แปดลบหกจึงเหลือสอง มาดูวิธีการแก้โจทย์ปัญหากันค่ะเด็กๆ มีโจทย์มาให้น้องรสามีสแตมป์แปดดวง ทำหายไปสองดวง น้องรสาเหลือสแตมป์กี่ดวง อันดับแรกเลยสิ่งที่โจทย์ต้องการถามคือ น้องรสาเหลือสแตมป์กี่ดวง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ รสามีสแตมป์แปดดวง แล้วก็ทำหายไปอีกสองดวง คำสำคัญในข้อนี้โจทย์ต้องการหาว่าระสาเหลือสแตมป์กี่ดวง วิธีการทางคณิตศาสตร์ข้อนี้ใช้วิธีการลบนั่นเอง ประโยคสัญลักษณ์จึงเขียนได้ว่า แปดลบสอง เท่ากับช่องว่าง ในการเขียนประโยคสัญลักษณ์เด็กๆอย่าลืม เติมแค่ช่องว่างยังไม่ต้องหาคำตอบนะคะ คำว่าประโยคสัญลักษณ์จะไม่มีคำตอบค่ะ การแสดงวิธีทำ อ่า แปดลบส ง เอาสองไว้ในใจ นับไปให้ถึงแปด ได้คำตอบคือหก ได้คำตอบแล้วมาตรวจคำตอบกันค่ะ ถ้าเอาหกไปบวกกับสอง จะมีค่าเท่ากับแปด ทวนคำตอบแบบนี้ ถ้าถูกต้องมีตัวเลขสามตัวคงไว้เหมือนเดิม แปลว่าถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ถ้าได้ตามนี้แล้ว อย่าลืมส่งผลงานกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ถ้าไม่ทันเด็กๆสามารถแคปหน้าจอ แล้วก็ ไปเขียนลงในหนังสือของตัวเองตอบให้ถูกต้องนะคะ สำหรับคาบเรียนนี้ วิชาคณิตศาสตร์หมดคาบเรียนลงแล้วค่ะ เจอกันคาบเรียนต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ